ช่วงนี้นะครับเราจะไปคุยกันต่อกับคุณถนอมศักดิ์ สหรัตน์ชัยนะครับจากบล.เคที ซีมิโก้ครับสวัสดีพี่ถนอมครับ
สวัสดีครับคุณบอยครับ
ผมว่านักวิเคราะห์เองก็อาจจะคาดไม่ถึงว่าสัปดาห์นี้หุ้นไทยมันจะขึ้นมาแรงขนาดนี้นะครับสัปดาห์หน้าเอายังไงดีฮะ
ครับก็ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับ สถานการณ์ก็คือเปลี่ยนแปลงไปทุกคนส่วนใหญ่ที่ลงทุนเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
trend following
ครับ
คือเทรนด์มันเป็นขาลงก็ขาย พอเทรนด์มันมีการ
อืม
reversal pattern ก็คือเปลี่ยนแปลงก็กลับมาซื้อใหม่ แต่ผมอธิบายอย่างนี้นะครับ ว่าสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ตลาด
ครับ
ที่มันเป็นจุดเปลี่ยนก็คือในเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขการจ้างงานอเมริกาที่ออกมาแสนสี่
อ่าฮะแย่มาก
ซึ่งต่ำกว่าคาดการณ์มาก
ครับ
จริงๆผมก็สงสัยตัวเลขอเมริกาเยอะเหมือนกัน เพราะบางทีปุ๊บเขาอาจจะ revise ได้ตลอดเวลาด้วย
เออโปร่งใสหรือเปล่าจะเป็นแบบจีนหรือเปล่า
เพราะนั้นอันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าจุดประกายก็คือว่าโอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย
อืม
ในช่วงของเขาเรียกว่าปีนี้ เริ่มลดลง อันนี้ดูจากไหนมันจะมีตัว Fed Fund Future มันก็เหมือนกับ Market Price นะครับ คาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยโอกาสจะเป็นช่วงไหน คือมันชี้ไปว่ามันอาจจะเป็นเดือนมีนาปีหน้า
อืมครับ
แต่ว่าถ้าดูรายละเอียดของ เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute ที่ออกมาเนี่ย ยังเป็นช่วงเดือนธันวาคมอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือ regulator ก็คืออย่างหนึ่ง Market คิดอีกอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
คำถามคือว่าถ้าหากว่าเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยก็คือปีนี้เลย
ครับ
ครับระยะสั้นก็คือว่าคนที่ขายออกไปเยอะแล้วนะครับ ซึ่งตัวเลขของการขายสุทธิเนี่ย
ครับ
จริงๆเขาขายหุ้นในเอเชียออกไปเนี่ยเอเชีย ex Japan เนี่ยในช่วงตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมา
อ่าฮะ
ซึ่งจำนวนที่ขายเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะเยอะมากนะครับในช่วงที่ผ่านมาคือปกติเนี่ยไม่เคยขายเยอะขนาดนี้
ครับ อืมอืม
แต่ว่าช่วงของสัญญาณที่มันเปลี่ยนปุ๊บ สมมุติถ้าคุณบอยเป็นนักกองผู้จัดการกองทุนขายไปหมดแล้ว
ครับ
คิดว่ายังไงเฟดก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยไม่ตุลาก็ธันวา
ครับ
ปรากฏว่ามันอาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยเลย
เออ
แล้วก็มันมีเวลาช่วงเหลือประมาณสามเดือนกว่าๆ
เออเขาก็ต้องซื้อ
เพราะนั้นถ้าอยากจะให้ performance ของพอร์ตเราดีขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็ต้องมีการซื้อ เพราะว่ามันถ้าเวลามันไม่ขึ้นจริงๆเนี่ยโอกาสที่ตลาดหุ้นมันจะแรลลี่ก็มี
ครับ ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาว่าส่วนใหญ่ตอนนี้มันมีแรงซื้อคืนนะครับแต่คำถามว่าซื้อประเทศนั้นประเทศนี้อันไหนเยอะกว่ากัน
ครับ
ถ้าเรามาดูในเรื่องของการปิดของดัชนีวันนี้เนี่ยหุ้นที่ขึ้นแรงสุดจะเป็นตัวของอินโดนีเซีย
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับขึ้นไปถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับในในสัปดาห์นี้นะครับขณะที่ตัวของไทยเนี่ยขึ้นมาประมาณ
อืม ครับ
สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้น้อยกว่าครึ่งนะฮะ
ฟิลิปปินส์ สี่เปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ สี่เปอร์เซ็นต์
ครับเอาพอๆกัน
ขณะที่ตลาดพวกที่เป็นขนาด develop market ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เอง
ครับ
นั้นถ้ามองก็คือว่า มันเหมือนกับว่าอะไรที่เราขายไปแล้วเนี่ยเราก็กลับมาซื้อคืนส่วนหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าถ้ามันไม่ใช่ไม่ขึ้นดอกเบี้ยจริงเนี่ยมันอาจจะทำให้ return มันสูงขึ้นก็ได้
อ่าฮะ
ครับเป็นที่มาว่าตอนนี้หุ้น Big Cap มีการซื้อกลุ่มที่ขึ้นแรงสัปดาห์นี้ปรากฏว่าเป็นปิโตรนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็อย่างที่เรียนว่าถ้าตัวเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยดอกดอลลาร์มันจะอ่อน
ใช่ครับ ครับน้ำมันก็ขึ้น
ตัวราคา commodity ขึ้น ซึ่งตัวของน้ำมันสัปดาห์นี้ก็คือทำ new high คือทะลุเกินห้าเอ่อของเบรนท์เกินห้าสิบเหรียญได้เป็นครั้งแรก ขณะที่ตัวของปิโตรพลังงานขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสัญญาณที่เห็นอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าการซื้อคนที่เคยขายไปแล้วเริ่มกลับมาซื้อแต่สิ่งที่เรายังไม่รู้คือว่าเขาจะซื้อมากหรือน้อยขนาดไหน นั่นคือประเด็น
อืมครับ
แล้วก็ถ้ามองในเรื่องของเม็ดเงินต่างชาติไม่รวมวันนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยของของฝรั่งที่ซื้อเนี่ยสุทธิสัปดาห์ประมาณ สามพัน กว่าล้าน
ครับ
ซึ่งเป็นรายสัปดาห์ที่มากที่สุดตั้งแต่ช่วงเมษา
ครับ
นะครับแต่ตรงข้ามคนที่ซื้อเยอะของบ้านเรานะครับกลายเป็นพอร์ตโบรก
<laughs> ใช่ใช่ใช่
หกพัน กว่าล้าน
พร็อพเทรด
นั้นแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองในภาพส่วนใหญ่หุ้นไทยที่ขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะฝรั่งอย่างเดียวแต่มันได้อานิสงส์จากโมเมนตัมของฝรั่งช่วย
ฝรั่งจริงๆยังไม่ได้เข้าแบบจริงๆจังๆเลยใช่ไหมฮะ
ครับเพราะว่าจริงๆฝรั่งเขายังให้น้ำหนักเราเป็น underweight อยู่
อ่าฮะ
นั้นเวลาสมมติว่าตลาดตลาดหุ้นฟื้นตัวเนี่ย
ครับ
เราคุณบอยก็คงต้องเลือกว่าจะซื้อประเทศไหนก่อน
คือเขาก็แบ่งไปตลาดอื่นมากกว่าของเราโดยเปรียบเทียบว่าอย่างนี้
ครับ ถูกครับเขาอาจจะไปซื้ออินเดียเขาอาจจะไปซื้อไต้หวันหรืออะไรก็ตามแต่ว่า
ทำไมฮะประเทศเรามันยังไงครับมันไม่เหมาะสมกับการลงทุนของเขาหรือยังไงฮะ
คือถ้ามองในเชิงของ macro ลงมาเนี่ย จี ดีพี growth ของเราต่ำสุดเมื่อเทียบกับตัวของฟิลิปปินส์อินโดนีเซียพวกนี้
ครับ ครับ อ่าอันนี้ชัดเจน
เพราะนั้นความน่าสนใจเลยค่อนข้างน้อย earning growth ของเราตอนนี้ก็มีแต่ downward
อืม
earning revision แบงค์ที่จะประกาศงบออกมาก็ยังอ่อนแออยู่
ครับ
นะครับเพราะนั้นตอนนี้เราจะเห็นราคาหุ้นกับตัวของสิ่งที่เราคิดมันต่างกันเพราะนั้นสิ่งที่เวลามันมีน้ำไหลกลับเข้ามาเนี่ย
อืม ครับ
หุ้นมันก็อาจจะแรลลี่ได้ระดับหนึ่งซึ่งผมพยายามดูตัว
ครับ
track ก็คือเส้นค่าเฉลี่ย
อือฮึ
ประมาณเจ็ดสิบห้าวันตอนนี้ทุกคนกำลังเบรกอยู่
ครับครับ
แต่สองร้อยวันเนี่ยยังเป็น target ซึ่งสองร้อยวันของเราก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ
เออ
จุดแถวๆนั้น
มีลุ้นไหมครับ
ผมยังให้น้ำหนักว่าไม่น่าจะถึงนะครับคือถ้าวัดเป็นกราฟลากเส้น
อ๋อ
up channel มันแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ
อ่าฮะ อ่าอ่า
แต่ว่าถ้าดูจากปตท.ขึ้นทุกวันสิบห้าบาทนี่ผมว่า
<laughs>
มันก็มีโอกาสเช่นเดียวกันก็อยากจะเรียนว่าช่วงตลาดที่ขึ้นเนี่ยมันเป็นการ
อืม ครับ
rebound
ครับ
ซึ่งผมคิดว่า rebound ก็ไม่น่าจะไกลระดับ พี อี ตอนนี้ก็เริ่มกลับประมาณสิบห้าเท่ากว่า
อืม
ซึ่งเวลาขึ้นเยอะๆเดี๋ยวทุกคนก็จะกลัวเองว่าพีอี
ครับ
มันสูงนะครับเพราะนั้นผมเชื่อว่าช่วงนี้เป็นขาขึ้นแต่ว่าอาทิตย์หน้าอาจจะมี
ครับ
correction เกิดขึ้นเพราะนั้นก็อาจจะต้องเรียก
ครับแล้ว
selective เป็นตัวตัวมากกว่าครับ
กลยุทธ์ต้องเป็นยังไงครับถ้าจะขายเนี่ยบางคนก็กลัวว่าขายแล้วขึ้นต่อกลัวขายหมูแนะนำยังไงดีฮะ
ผมคิดว่าระดับนี้กับระดับเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วที่เราเอ่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างจะมากคำถามว่ามันจะมีข่าวใหม่กว่านี้ไหมที่ทำให้หุ้นมันแรลลี่เยอะกว่านี้
ครับ ฮะ อืม
ซึ่งถ้าเราคิดว่ามันไม่มีนะครับตรงข้ามกับจะมีข่าวอื่นๆที่จะเป็นตัวช่วยทำให้ตลาดฉุดทำให้ตลาดมันลงเช่น
ครับ อ่าฮะ
earning ของอเมริกาออกมาไม่ดี
อ่าฮะ
หุ้นมันก็จะปรับลงได้ใช่ไหมฮะ
อืม
ผมคิดว่านั้นน่าจะเป็นจุดพิจารณามากกว่าแต่ตอนนี้ถ้าเป็นเกณฑ์สำหรับการลงทุนนะครับคือถ้ามันต่ำกว่า
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย เมื่อไหร่ผมว่าน่าจะทยอยขายออกไปหรือ stop stop profit ออกไปบ้าง
ครับ
เพราะว่าเราปกติการเบรก หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยก็ยาก
ครับ โลรอบที่แล้วที่หลุดพันสามไปหน่อยหนึ่งจะเป็นจุดต่ำสุดของปีแล้วใช่ไหมครับ
เป็นไปได้นะครับเพราะว่ากรณีที่เฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยมันทำให้ความเสี่ยงขาลงของตลาดนะ
อ่ามัน
มันมันมีลดลง
ครับผม
นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ฝรั่งโฟลถึงไหลกลับเข้ามาช่วงนี้
อ่าฮะ
แต่
แต่อย่างนี้ผมผมผมถามอย่างนี้ครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาย้อนกลับไปคนยังกลัวจะขึ้นเดือนกันยายนกันอยู่เลยแล้วแบบนี้ถ้ามองไปในอนาคตมันจะมีอะไรพลิกผันแบบนี้ที่ทำให้ฝรั่งกลับมาขายหนักๆอีกไหมครับ
ก็เราขึ้นเพราะตัวเลขการจ้างงานใช่ไหมครับมันก็ต้องดูการจ้างงานเดือนต่อไป
ครับ เออ
ซึ่งมันจะมีอีกสองครั้ง
แล้วปกติมันจะพลิกไปพลิกมาแบบนี้ได้ไหมฮะ
ก่อนธันวา ซึ่ง ปกติเนี่ยมันก็ไม่ได้พลิกมากถึงขนาดนี้นะครับแต่ว่าตัวเลขที่ที่เรียนนะครับว่ามันมันช่วงปลายปีเนี่ยเขาอาจจะมีการจ้างงานมากกว่าปกติเตรียมตัวสำหรับปีหลงปีใหม่อะไรก็ได้เพราะฉะนั้นอาจจะมีตัวเลขที่สูงขึ้น
อืม อ่าฮะ ครับ ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าสูงขึ้นเมื่อไหร่โอกาสที่คนคิดว่ามันจะปรับดอกเบี้ยขึ้นมันก็มียังคงอยู่หรือเยลเลนออกมาพูดว่าฉันยังไงฉันก็จะขึ้นดอกเบี้ย
อืม ครับ เออ
อันนี้ก็จะทำให้ตลาดมันก็มีการ correction จะเห็นว่าอย่างหนึ่งที่ตลาด
อ่าฮะ
sensitive เหมือนกันก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มีข่าวดีหุ้นจะขึ้นแรงแต่ถ้ามีข่าวร้ายก็ลงแรงเหมือนกัน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามหาหุ้นที่
ครับ
หรือจังหวะในการ entry หรือว่าจังหวะในการ
ครับ
exit ซึ่งเมื่อกี้ที่ผมเรียนนะครับว่าถ้ามองโอกาสขึ้นมาอย่างเงี้ย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นั่นคือเป้า
ครับ
แต่ว่าจะถึงหรือเปล่าเนี่ยต้องดูในเรื่องของเดือนต่อๆดูข่าวต่อๆไป
อืมอืม
แต่ว่าถ้าหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ผมก็คิดว่าเราอย่างน้อยเราซื้อ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ หรือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ได้อยู่แล้ว
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดของการเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์สำหรับการดูครับว่า
อ่าฮะ
ต่ำกว่านี้ก็น่าจะขายไปก่อนก็ได้
อืม
นะครับ
ถ้าตัวเลขอเมริการอบหน้าพลิกอีกอีกทางหนึ่งอีกนี่โอ้โหสงสัยแล้วนะฮะว่าอเมริกานี่ตั้งใจลากหุ้นตัวเองหรือเปล่าฮะ
ผม ผมคิดว่าตอนนี้เขาคงดูสุนทรพจน์จากประธานเฟดต่างๆมากกว่า
เออครับ
เช่นกรณีสมมติตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจเกิดดีขึ้นมานะครับหรือว่าตัวเลขหลายๆตัวจีนไม่ได้แย่มาก
ครับ ครับ
นะครับ จี ดี พี ออกมาแล้วไม่ได้แย่มากอะไรก็ตามเนี่ยทุกคนก็จะมีมุมมองที่ที่เปลี่ยนไปผมถึงบอกว่าตอนนี้ตลาดค่อนข้างเซนซิทีฟ
ครับ
คือพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะนั้นเวลามันขึ้นมาแล้วเนี่ยเรากำไรตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เวลาเหมือนกับว่าตอนที่น้ำขึ้นเนี่ยเราขายง่าย
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะลดพอร์ตลงไปครึ่งหนึ่งครับ
กลุ่มไหนที่ยังที่ยังพอถือได้หรือพอจะกลับเข้าไปซื้อได้ถ้ามันดัชนีมันย่อลงมาหน่อยฮะ
ถ้ามองระดับนี้ตอนนี้ทุกคนกำลังมองว่าหุ้นอะไรตกแรง
ครับ
แล้วก็กลับมาซื้อซึ่งส่วนใหญ่ผมก็คงหนีไม่พ้นพลังงานกับปิโตรเพราะว่าดอลลาร์ที่อ่อนก็จะเป็นตัวช่วย นะครับส่วนกลุ่มที่รองลงมาจะเป็น ไอ ซี ที
ครับ
เพราะว่าประเด็น สี่จี ก็ยังอยู่ กลุ่มแบงก์เนี่ยผมคิดว่าโมเมนตัมขึ้นยังคงมีน้อยนะครับ
อือฮึ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวตัวเลขไตรมาสสามออกมามันก็ยังเป็น weak หรือ asset quality ก็ยังไม่ดีอยู่
อืม
ก็เลยมองว่าเนี่ยถ้าปรับขึ้นไปรอบนี้เนี่ยแล้วเหมือนกับทุกคนก็จะกลัวกันเอง
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ผมกลัวคือพอร์ตโบเป็นคนซื้อเยอะ
อือฮึ
ซึ่งเวลาเขาขายมาเมื่อไหร่เนี่ย
ซึ่งเขาเล่นสั้นด้วยเนาะ
ค่อนข้างจะเร็วฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้จะทำให้ตลาดมันเหมือนกับ
เออ เสียเซนติเมนต์ไป
ขึ้นมาก็เวลาเราขึ้นแล้วคนอื่นเขาขึ้นแต่เราอาจจะลง
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ต้องระวังนะครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้อาจจะต้องลุ้นกันต่อว่าต่างชาติทำการซื้อสุทธิอีกมากน้อยแค่ไหนนะครับเป็นตัว confirm ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับคุณถนอมศักดิ์นะครับจาก เค ที ซี มิโก้ เดี๋ยวเราพักกันอีกครู่หนึ่งครับกลับมาช่วงหน้านะครับยังคงมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ครับ